เฮ้ย
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับโอ้โห
บ Theroommaker พามา home tour อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์พิเศษ
เฮ้ย ผมไม่ได้สังเกตคุณมาก่อนนี่คุ
ผมไปงานแต่งต่ออะไรวะเนี่ย
ณจะไปเปิดวิชาสัมมนาที่ไหนเนี่ย
เรียกว่าผมแต่งตัวให้เกียรติทำเลนี้
อ๋อตอนนี้เราอยู่กันที่ย่าน
เจริญกรุง ซึ่งบ้านหลังนี้ที่เราจะพาไปดูเนี่ยเป็นการ
ครับ
collaboration กันระหว่าง The Roommaker collab กับ Homerun นั่นเองนะครับ
เขาตั้งชื่อว่า
เขาตั้งชื่อว่า Canvas House Canvas มันคืออะไรนะ
สะดุดเหมือนแบบว่าผืนผ้าใบสีขาวนะครับ canvas ผืนเนี้ยรอคุณมาเติมแต่งสีสันของตัวคุณเองคมจริงๆเลยนะครับผม
ผืนผ้าใบ อ๋อ <laughs> ซึ่งจริงๆเขามีการตกแต่งไว้พร้อมอยู่พอสมควรในสไตล์มินิมอลนะครับ
ครับ
เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยเดี๋ยวพาไปดูกัน
facade นะครับ facade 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 หน้ากากบ้านสไตล์มันจะมีความเป็น modern คลาสสิกเบาๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดูเป็นขาวๆดูเก๋ๆดี
เดิมทีบ้านหลังนี้ในภาพ before เนี่ยคาดว่าเป็นธุรกิจรูปแบบหนึ่งส่วนใหญ่
ผมว่าไม่รับติดฟิล์มก็ติดสติกเกอร์อะประมาณนั้นนะทรง
<laughs> ผมเห็นภาษา อังกฤษภาษาต่างชาติด้วยนะ
หรือรับถ่ายเอกสาร print inkjet อะไรประมาณนี้ทรงเนี่ยเมื่อก่อนเขาชอบทำเอาตึกแถวมาทำธุรกิจเนาะแล้วก็อาศัยอยู่ชั้นบนนะครับก็มีการปรับรูปร่างหน้าตาใหม่ปรับเป็นที่จอดรถที่สำคัญผมว่าเขาใจถึงมากเลยให้ประตูรีโมท
อ๋อ ครับ ให้ประตูรีโมทก็ปิดลงมาได้เป็นสัดส่วนเลยก็
ครับ
หมดห่วงเรื่องขโมยหรือว่าถ้าในสมัยก่อนประตูที่เป็นเหล็กม้วนก็อาจจะดูหนัก
ใช่ คนดูเวลาบ้านมาขายเนี่ยชอบอยากรู้ที่สุดเลยราคาเท่าไหร่
ฮะ
รายการทั่วไปที่ผมดูเขาบอกอุบไว้ก่อนไปบอกทีหลังคนลากกอปุ๊บไปดูได้อยู่ดี
อุบไว้ก่อน Townhome 3ชั้นครึ่งอยู่
ครับ
center อยู่กลางเขาเรียกว่าเจริญกรุงราคาทั้งหมดเนี่ยมันคือประมาณ11ล้าน นะครับ
11 ล้านก่อนจะได้ดูต่อไปเพราะว่าเฮ้ยมันซื้อได้11ล้านมันซื้อได้มันไม่ได้ไกลตัว
เปิดใจนะคือต้องบอกว่าบ้านที่อยู่กลางเมืองขนาดนี้อยู่ประมาณเจริญกรุงซอย107นะครับไปไหนได้บ้างใกล้อะไรบ้างใกล้ห้างใหม่ดังๆเลยเทอร์มินอล 21คุณอยากไปทำงานสาทรแป๊บเดียวขับรถไปถึงเลย
ครับ ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณอยากไปแหล่งท่องเที่ยว
วันหยุดพาลูกไปไหน
มีวัฒนธรรมเอเชียทงเอเชียทิก
ครับข้ามแม่น้ำไปไอคอนสยาม
สยาม คุณไปซื้อบ้านเก่าๆเนี่ยก็ราคาประมาณเนี้ยเกือบ10ล้านอยู่แล้วแต่อันนี้มันคือ
ใช่
renovate ใหม่หมดแล้วนะครับพื้นที่จอดรถนะครับจอดรถได้ประมาณ1คันแต่ถ้าอยากจะจอดหน้าบ้านก็รวมเป็น2คันนะ
ครับ ใช่
มีการเปลี่ยน step ไหมครับก่อนขึ้นบ้าน
ใช่ step เนี่ยคือตัวช่วยในเรื่องของบางทีเวลาเลอะเทอะหรืออะไรเงี้ย
ล้างรถขัดรถ
ใช่แล้วก็อีกในนึง
น้ำจะได้ไม่ตีเข้ามา
ถูกอีกในนึงก็เป็นตัวเบรกล้อด้วยว่าเฮ้ยพอแล้ว
นิดนึง
ครับพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
<laughs> นะครับ เล่าสภาพก่อนหน้านี้ก่อนไหมใช่ไหมครับ
อ่ะ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าแถวเนี้ยย่านเจริญกรุงเนาะเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันก็จะเป็นย่านเขาเรียกว่าเป็นคนจีน
อ่าฮะ
คนไทยจีนอยู่อาศัยกันเนี่ยตึกแถวพวกเนี้ยเยอะนะครับแล้วก็มันไม่ได้สวยงามอะไรก็มีการมาปรับกัน
อืม ใช่
renovate กันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเวลาทำ Townhome แบบเนี้ยที่เราชอบกันก็คือเรื่องของช่องแสง
ครับ ลักษณะของกายภาพของ Townhome เนี่ยมันมีหน้าแคบ
หน้าแคบตอนลึก
แล้วตอนลึก
ใช่
แล้วแสงธรรมชาติเนี่ยมันเข้าได้น้อย
ถูกครับผมเพราะฉะนั้นสไตล์เราคือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันดูสูงโปร่งโล่งและแสงธรรมชาติมันเข้าถึงทุกชั้น
นะครับ โอเค
อย่างนี้ฟังจะเห็นเลยว่า Highlight คือ เจาะวอยใช่
เจาะอีกแล้ว Roommaker ก็ต้องเจาะให้ได้สักที่สองที่
เจาะวอยนะครับผมเข้ามาเนี่ยเราทำให้ส่วนของห้องนั่งเล่นตรงนี้มันดู grand เลยโดยการที่มันเจาะวอยเชื่อมไปที่
ครับ
space ชั้น 2 ซึ่งมันก็คือในบริเวณของ corridor
ครับ
บันไดกับห้อง master bedroom ครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูกันก็เลยมีการเปลี่ยนทางเข้านิดนึงนะครับให้เข้าจากทางข้างบ้านแล้วก็มีการเพิ่มช่องแสงจะเห็นว่าหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นกระจก
ครับ
full frame เลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีกระจกกลมๆที่ทำให้มันดูน่ารักมากขึ้น
อ่าฮะองค์ประกอบส่วนใหญ่มันจะเป็นสีขาวมีความของไม้ที่ยังมีความอบอุ่นยิ่งบ้านหลังนี้พอเป็นบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นครึ่ง
ใช่ ครับ
มีหลายห้องนอนผมเชื่อว่าครอบครัวใหญ่สามารถอยู่ได้มีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งคนวัยทำงาน
อ่าฮะ ครับ
มีทั้งวัยเด็กอยู่ผมว่ามินิมอลเข้าได้กับทุกสไตล์เลย
คือเสริม
เอา space นิดนึงก่อนเพราะว่าตรงนี้มันคือห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นนี่ทำได้หลายอย่างมากรับแขกก็ได้นั่งดูทีวีการ
ใช่ ใช่
entertain ก็ได้แล้วก็จะเป็นลักษณะของ open plan ใช่ไหมครับ
เชื่อมต่อกับส่วนโต๊ะทานอาหารอยู่ทางมุมนี้ข้อดีเลยนะที่ทาง
ครับ
Homerun เขาเลือกบ้านในเบื้องต้นน่ะคือมันเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะพื้นฐานมาดี ceiling สูงเห็นไหม
ครับ โอ้ว้าวว้าวได้ได้
พอ space สูงอ่ะบางจุดเรามีการเปลือยฝ้าก็ยิ่งทำให้สูงอีกน่าจะประมาณ3เมตร40ประมาณนี้ครับบางจุดที่ปิดฝ้าก็โอเคเข้าใจมันจะเป็นเรื่องของงานระบบห้องน้ำ
ครับ อ๋อฮะยิ่งส่งเสริมตัว double volume ของเราอ๋อฮะ
Space ใช่ด้วยความที่ทำไมฟ้าบอกว่ามินิมอลถึงเหมาะกับตึกแถวด้วยความที่มันไม่ได้กว้างมากเนาะหน้ากว้างตึกแถวทั่วไปก็4เมตร4เมตร20อะไรประมาณเนี้ยสีขาวจึงเป็นอะไรที่มันอยู่แล้วสบายที่สุดต้องบอกว่าแสงธรรมชาติเนี่ยมันทำให้มนุษย์เนี่ยมันรู้สึกสะอาดอันนี้ก็เชื่อมกับชานพักบันไดฝั่งนี้ก็เจาะเป็นรูปบ้านนะครับให้ความรู้สึก
ครับ เนาะ กลัวอารมณ์ไม่รู้สึกเหมือนเป็นบ้านอย่างเงี้ย
คือจะบอกเฮ้ยใครอยู่รู้สึกเป็นตึกแถวไม่มันรู้สึกเป็นบ้านนี่เจาะเป็นจั่ว เจาะเป็นจั่วเลยบ้าน 100%
โอ้ยไม่ใช่สิไฟส่วนใหญ่จะใช้เป็นเดินลอยเนาะ
ครับ ใช่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาให้หมดเลย
ครับ
นี่ผมเห็นแล้วยังอยากจะซื้อเองเลย
<laughs> โซนส่วนด้านหลังจะเป็นส่วนใช้งานหนัก
ใช่คือปกติหลังบ้าน Townhome เรารู้อยู่แล้วครับว่ามันจะต้องมีครัวนะครับมีครัวมีบันไดทางขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเห็นฟางเห็นมันมีท่อมีอะไรเนี่ย
ครับ
มัน prepare เอาไว้สำหรับถ้าเกิดกรณีคุณทำครัวเบาตรงเนี้ยมันสามารถมีเคาน์เตอร์มี
อ๋อ
sink มีอะไรได้
ทำได้ก็คือ built-in มาลงได้เลยทันทีแต่ที่สำคัญเลย
ใช่
space นี้จะไม่ออกมาสวยงามแบบนี้ถ้าไม่มีอะไร
ใช่ <laughs> ช่องแสงเจาะอีกแล้ว
จ่อยแล้ว
Roommaker เจาะอีกแล้ว
จุดที่2แล้ว
ใช่คือเจาะหน้าไม่พอมาเจาะหลังอีก ก็นั่นแหละมันช่วยทำให้ตึกแถวที่มันเคยอึดอัดน่ะมันดูโปร่งไปหมดเลยตอนนี้ฟ้างรู้สึกว่าอย่างกับอยู่บ้านเดี่ยวเฮ้ย
ถูก
เออ
เพราะเห็นจั่วสามเหลี่ยมตรงนั้น
คืออันเนี้ยพอเราเจาะตรงเนี้ยแสงธรรมชาติลงแล้วต้องบอกว่าด้านหลังมันไม่มีเห็นช่องนี้ป่ะ
อ่าฮะ
ด้านหลังอ่ะมันไม่ได้ติดกับบ้านใครเราก็มีการเจาะช่องนี้เพิ่มเพื่อให้แสงเนี่ยมันเข้ามาแล้วก็ลงกระจายมาสู่ส่วนตรงนี้บ้านก็รู้สึกโปร่งโล่งไปหมดครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ลงตัวแล้วแต่ที่ผมชอบห้องน้ำเนี้ยเป็นสภาพแบบเก่าๆเลย
ครับ อ่ะ ใช่ตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรเป็นบล็อกลมเนาะสมัยก่อน
อ่ะ เป็นเหมือนเป็นช่องเป็นอะไรสักอย่างซึ่ง
สมัยก่อนทำไมชอบบล็อกลมเวลาเราไปอึบ้านเพื่อนเหมือนเราต้องกระมิดกระเมียน
เสียงมันจะออกไปข้างนอก
ใส่เต็มไม่ได้เอลกาซิโกอันนี้เราก็
<laughs> มี
ทุบออกทั้งหมด
ครับ
ทำเป็นกระจกเข้ามุมก็คือแสงมันยังเข้าไปได้แต่มันก็
ยังได้ความโปร่งโล่ง
ใช่มันก็สูงเกินกว่าที่ใครจะปีนดู
โอเค
ครับ
แล้วก็
ห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำเนี่ยก็คือมีการทำใหม่ทั้งหมดเลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าขับถ่ายไม่สะดวก <laughs> เงี้ยเนาะก็สามารถมาใช้งานตรงนี้ได้นะครับ
ครับ ก็เป็นสกีมินิมอลเนาะก็เป็นแบบว่าเป็นอิฐตกแต่งคือจริงๆอาจจะ save งบโดยการที่ปูแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะ
เขาก็อุตส่าห์ปูได้สูงเลยเนาะ
คือ ใช่เขาปูจนสุดแล้วก็ทำบ่ามีขอบ top เป็นหินแบบวางของได้อะไรเงี้ยจะเห็นว่าบันไดเนี่ยเรามีการเปลี่ยนราวกันตกเนาะต้องบอกว่าแต่เดิมอะราวกันตกมันจะเป็นเหล็กดำๆ
ใช่ สี เหล็กแล้วชมพูอะไรติ
ส่วนมือจับเป็นพลาสติกสีแดงโอ้ดีไซน์ยุคนั้นที่ผมชอบมาก
คลาสสิ ก
ใช่ก็มีการเปลี่ยนราวกันตกทั้งหมดแล้วก็
ครับเปลี่ยนลูกนอน
แต่เดิมเนี่ยมันไม่มี top
ครับ
จะนึกถึงสภาพที่มันเป็นหินขัดสมัยก่อนนะแล้วก็มา top ที่เป็นไม้มันก็จะดู homey ตัดด้วยสีขาวมุมนี้เป็นไง
บ้าน ครับผมมุมนี้ก็คือเหมาะจะมานั่งนะครับแซวสาว
เฮ้ยน้องว่าไงเมียตัวเองแซวเมียตัวเอง
จริงๆก็เป็นไอเดียที่ชาญฉลาดนะครับก็คือแก้ไขอุปสรรคต่างๆของทาวน์เฮาส์ความทึบตันแสงที่ไม่ลอดผ่านลมที่ผ่านน้อยอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำมาเป็นดีไซน์แล้วก็ยังคุมธีมความเป็นมินิมอลได้เนาะไปดูข้างบนกันเป็นพื้นที่พักผ่อนแล้วนะครับ
ใช่ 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 ห้องด้านหลังก่อนซึ่งเราแบ่งออกเป็นห้องทำงานนี่มาดูห้องนี้เลย
อ่ะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในบริเวณชั้น2ที่เป็นโซนหลังบ้าน
ครับ
นะครับแต่โปรเจกต์ที่บอกว่า collaboration กันทำไมต้อง collaboration ต้องบอกว่าเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าได้ไหมเก่าไหมก็คือเป็นการที่ว่า Roommaker collab กับ Homerun เนี่ย
ครับ
เราก็แลกองค์ความรู้กันนะครับฉะนั้นห้องนี้เกือบจะเด่นชัดที่สุดในความคิดของผมนะเพราะว่า Roommaker ก็จะถนัดไปในทางบ้านเช่า
ครับ
ฝรั่งชอบเช่าฝรั่งชอบอยู่เราเลยจะมีใส่ใจกับ space แบบนี้อย่างเช่น space เนี้ยมันคือมุมทำงาน
ใช่ ใช่
นะครับเดี๋ยวจะสังเกตว่าเดี๋ยวห้องนอนที่จะพาไปดูมันไม่ได้มี มันจะปล่อยโล่งไว้เพราะเผื่อคนอยู่อาศัยอะมักจะมาแต่งห้องนอน
ไม่ได้วางเฟอร์นิเจอร์ไว้ ถูกต้อง ซีเรียส
ซื้อเฟอร์นิเจอร์เอง
ใช่ผมว่าการ research ออกมามันมีอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นบ้านขายเนาะไม่ใช่บ้านเช่าเนาะคนมักอยากซื้อเตียงเอง
ใช่ โอเค
เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเช่าเราอาจจะแบบเอ้ยเรานอนอะไรก็ได้
อ่ะ
แต่เวลาเราซื้อเนี่ยเราต้องการจะเลือกฟูกเพราะบางคนมีปัญหาเรื่องการนอนหลังหรืออะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้อง
ครับ
sensitive ในเรื่องนั้น
ซึ่งเรามาดูพื้นที่แรกก่อนก็จะเจอกับเหมือนกับโซนโซฟานั่งพักคอยนั่งดูหนังนั่งเล่นมือถือได้
ครับ นั่งพักคอยใช่ จริงๆจริงๆผมว่าเป็นออฟฟิศเล็กๆได้นะสมมติเรานั่งทำงานพวกลูกค้าอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ทำงานง่ายๆกันใช่ไหมก็อาจจะมานั่งคุยอะไรเงี้ยก็ได้หรือเพื่อนมาเมียไล่ก็
โอ้ได้เลย อ่า อืม
สามารถแยกจากส่วน living ได้นะก็ตรงนู้นก็จะมีโต๊ะทำงานอยู่2โต๊ะกระจกบานนี้เราก็เลือกเป็นบานเปิดที่สามารถรับลมได้ถ้าเวลาปิดแอร์ส่วนอันเนี้ยที่ต่อกับช่องวอยเนี่ยครับก็เป็นบาน
อืม อืม
fix นะครับเพราะไม่เปิดนี่
ครับ อ่ะ
ด้านนี้เราก็สามารถที่จะ
เป็นบานกระทุ้ง
เปิดออกไปเพื่อให้ลมระบายเจ็บครับ
อ่า
อันนี้เจ็บนะครับ
อ่ะ
ให้ลมระบายลงไปที่โถงข้างล่างได้เนาะ
อ๋อ โอเคอ่ะก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยเสียพื้นที่ไปตั้งเกือบครึ่ง1 ใน
ใช่
3ของห้องอ่ะเพื่อเจาะเป็นช่องแสงแต่มันได้คำตอบบางอย่างว่ามันได้สเปซที่อีกแบบหนึ่งมันได้ความโปร่งโล่งขึ้นมาจริงๆแต่เราไปดูห้องอื่นบ้างนะครับในโซนนี้โซนพักผ่อน
ใช่ใช่ อืม ครับ ใช่ สเปซ ห้องหลังบ้านนี้สว่างแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ไปดู
ไปดูหน้าบ้านกัน
เราพามาป้ายยาเพื่อนๆนะครับเผื่อกำลังหามองหาบ้านอยู่แล้วจริงๆบ้านหลังนี้ก็ขายนะ
วอย อ่า ซื้ออยู่ได้เลยพรุ่งนี้อยู่ได้เลย
ถ้าชอบอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เลยคือเป็นช่องแสงมองลงไปข้างล่างได้นะครับเชื่อมต่อถึงกันนะ
ใช่ ครับ จะบอกว่าวอยเนี่ยที่เจาะเอาไว้ที่เราเห็นจากข้างล่างอ่ะพอดูจากด้านบนมันจะถูกแบ่งครึ่งเนาะอีกฝั่งหนึ่งจะไปอยู่ในส่วนของห้องนอน
อืม อืม ครับ
เพื่อให้ห้องนอนสามารถมองลงไปเห็นได้นะครับส่วนนี้ก็จะอยู่ในส่วนของทางเดินซึ่ง
อ่า อืม
ข้อดีคืออะไรคือถ้าเกิดเรากั้นห้องนอนมาสุด
อืม
แล้ววอยเนี่ยไม่ได้ใช้คนเดินขึ้นไม่สามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่นั่งข้างล่างได้
อ่า
พอมีการแบ่งขึ้นบางทีวิ่งขึ้นจะชั้น3เอ้ยแม่อะไรเงี้ยเรียกได้เราพาไปดูสเปซข้างในกัน
อ่า ไปครับห้องนอนมาครับ Master Bedroom ชั้น 2ครับพื้นที่โล่งๆใช้งานได้จริง
ครับ ใช่ใช่อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่คนซื้อบ้านเขาก็อยากจะซื้อเตียงเองที่นอนเองก็มีห้องน้ำมีตัว
อืม อ่า
นี่ห้องน้ำมันก็
ห้องน้ำคือแยกออกมาเลยจากสภาพห้องเดิมไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำก็จะหดหู่หน่อยห้องนอนก็ผมว่าหลายคนต่อภาพไม่ติดเห็นภาพบ้านสภาพก่อนจะ
อืม ใช่
renovate เนี่ยไปต่อไม่ถูกว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้มืออาชีพในการ
ใช่
renovate อย่าง Homerun
ใช่
แล้วก็มาดีไซน์ collab กับ Roommaker เอาองค์ประกอบบางอย่างทำมาให้บ้านมันมีมิติเนี่ยมันอาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้
ครับ อืม ใช่ก็โหซื้อมากว่าจะไปจ้างดีไซเนอร์กว่าจะหาผู้รับเหมาอะไรเงี้ย
ถูก กว่าจะประสานงานกว่าจะสร้างเสร็จอันนี้ก็คือเดิมทีมันเป็นระเบียงนะถ้าผมจำไม่ผิด
ถูกต้อง มี ถูกแอบดูบ้านฝั่งตรงข้ามได้เลยว่าพื้นที่แต่เดิมอ่ะมันเป็นระเบียงสมัยเนี้ยเราไม่ได้ใช้ระเบียงขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ผลักขึ้นไปใช้แค่นี้พอไว้แบบตากผ้านิดหน่อยเก็บคอยร้อนดูดบุหรี่อะไรว่าไป
ได้ นะ ครับ โอเคจริงจากหน้ากากบ้านนี่ก็เท่นะมีความโค้งๆกลมๆมินิมอลดีนะ
ครับ รู้สึกว่าเหมือนมองสายไฟ เหมือนมองออกไปจากว่าแบบบ้านสไตล์คลาสสิกเดี๋ยวฟาร์มพาไปดูห้องน้ำหน่อย
ฮะ ห้องน้ำที่ทำให้ใหม่นะครับผมว่ามันทั้งการจัดสรรพื้นที่ย้ายประตูอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ห้องใช้งานได้ดีขึ้นไหม
ใช่คือเวลาซื้อบ้านเนี่ยคนกังวลอย่างหนึ่งเลยว่าห้องน้ำเนี่ยระบบกันซึมทุกอย่างทำใหม่หรือเปล่าไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปรั่วเนี่ยเฮ้ยเครียดนะ
โอเค อ่าใช่ใช่
คนซื้อแบบเฮ้ยจะมาซ่อมต่อยังไงแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาประกันให้ด้วยเพราะว่าเขามั่นใจว่าการที่เขาทำกันซึมทุกอย่างใหม่หมดเนี่ย
เขาประกันให้ อืม
มันรับผิดชอบแล้วก็ทำให้เรื่องเนี่ยมันเรียบร้อยไปหมดแล้ว
ให้ความคุ้มค่าของคนที่จะมาซื้อบ้านหลังเนี้ยว่า
อ่า
ได้ทั้งบ้านที่น่าอยู่แล้วก็
ครับ
finishing อะไรต่างๆ material ที่ว่าจัดเต็มเหมือนกัน
จัดเต็มใช่
หลังบ้านครับชั้น3แล้วตรงนี้ก็จะสังเกตได้ว่าจริงๆมันเป็นการเจาะช่องแสงมาอีกแล้ว
ใช่ มีลูกเล่นนิดนึงคือหลังบ้านเนี่ยเป็นห้องนอน
อ๋อ
แล้วก็เราก็เห็น เอ๊ะไหนๆมันก็มีหลังคาอย่างนี้ละ
อืม
ก็เลยแบบมีการเพิ่มช่องแสงอะไรไปนิดนึง อันนี้ก็คือเป็น2 layer ที่เราชอบทำ
ฮะ
เอาแค่แสงลงมา
เลือกวางเตียงได้จะทำมุมทำงานไหมจะเอาตู้เสื้อผ้าลงยังไง
อ่า ใช่ เขาเรียกว่ามีการทำ layout plan guideline ประมาณนึงนะ
ครับ
จะเห็นว่าโอเคมันจะมีปลั๊กรอละ เตียงอยู่นี่อะไรครับโต๊ะทำงานอยู่นี่อะไรเงี้ย
เตียง ทีวีอาจจะอยู่แถวนี้อ๋อ
ใช่ ครับแล้วก็เดี๋ยวมีห้องหน้าอีกอันนึงครับ
ไป มาพอกลับมาดูในบริเวณกลางชั้น3นะครับผมว่าปัญหาของไม่ว่าคุณจะไปซื้ออาคารพาณิชย์หรือทาวน์เฮาส์ 3ชั้น4ชั้นขึ้นไปเนี่ยชั้นบนๆชอบมีปัญหาว่าห้องน้ำเล็กไปใช้ไม่พอหรือที่นี่คือไม่มีห้องน้ำเลย
ครับ อ่า อืม อืม ใช่ ใช่ ไม่มี ใช่ ตอนเราทำดีไซน์เราก็คุยกันว่าเฮ้ย มันต้องเพิ่มห้องน้ำเพื่อ
แล้วไงมันเพิ่มห้องน้ำมาแล้วไง
มันก็ประมาณเกือบ200,000อะไรเงี้ย คือการเพิ่มห้องน้ำไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่า
ครับใช่ครับ
มันมีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเพิ่มคานโครงสร้างเพื่อรองรับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีการทำการซึมระบบทำท่อชาร์ปใหม่นู่นนี่ยุ่งยากมาก แต่ว่าคุยกันแล้วเพื่อมูลค่าของบ้าน
ถูกต้อง Homerun ก็เสกออกมาให้
ใช่
มีห้องน้ำเพิ่มขึ้นมาในชั้น3นะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นเนี่ยมันจะต้องมี shower ด้วยเนาะเนี่ยถ้าเราเห็นนี่คือประตูเข้าฝั่งหนึ่ง
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถเข้าจากห้องนอนนี้
ห้องนอน
ถ้ากรณีที่คุณจะทำเป็นห้องนอนมันเป็น double access เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องนอนนี้
ใช่ อ่ะฮะไปอ่ะ
ก็จะมีทางเข้าเป็น double access เนาะสามารถเข้าจากห้องนี้โดยตรงได้เลยก็คือสมมุติถ้าคุณอยากได้เป็นเหมือนกึ่ง
โอเค
master เนี่ยก็สามารถใช้ห้องนี้ได้
ครับ นะครับก็นับว่าเป็นองค์ประกอบที่ครบ
ครับ อืม
ไหมถ้าผมต้องการบ้านอยู่กลางเมือง
ใช่ ครับ
จริงๆอ่ะ แบบเดินออกไปไหนก็สะดวกมีเซเว่นซอยก็สงบเรียบร้อยดี
อืม ใช่
ก็อาจจะมาหาบ้านรีโนเวทในแบบนี้อยู่ซึ่งราคาก็ไม่ได้แรง
คือบางคนมีฝันอยากจะได้บ้านแบบตัวเอง แต่ถ้าคุณมีเวลา
อืม
มีความรู้พร้อมจะรับมือกับดีไซเนอร์กับผู้รับเหมาคุณก็ไปทำซื้อมาทำได้
อืม อืม
แต่บางคนไม่พร้อมไง
อืม
พร้อมจ่ายเงินแล้วก็ขออยู่เลยใช่
จบเลยขอจบเลย
มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพนี้ก็ได้นะครับว่าจริงๆชั้นบนน่ะมันจะมีงานอื่นอีกที่เราเข้ามาดูตั้งแต่แรกก็คือว่าเป็นดาดฟ้าและดาดฟ้าของพวกลักษณะของตึกแถวอะไรแบบนี้มันก็มักจะมีอุปสรรคของการรั่วซึมความเสื่อมสภาพอะไรต่างๆซึ่ง
อืม ใช่ ดาดฟ้า อืม
Homerun ก็เก็บงานไปจนถึงดาดฟ้าเลยก็มีการทา
ครับ อ่า
roof seal ให้ทามาถึงขอบเลยหลายปิ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่าฮะ
ช่วยให้เรามั่นใจถึงขั้นตอนต่างๆของมืออาชีพได้
ครับ
แต่จริงๆวันนี้พิเศษเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอทีมงานและผู้บริหารของ
อ่า
Homerun ด้วย
มาด้วย
เราจะได้เข้าใจเขาลึกๆนะครับว่าธุรกิจนี้ทำยังไงเริ่มต้นยังไง
ครับมาแล้วถ้าคุณจะต่อราคาก็คือต่อได้เลย
นี่แหละไม่ต้องมาต่อเราไม่เกี่ยว
ไม่ต้องมาต่อเราต่อเขาได้เลย
นะครับเดี๋ยวไปพบกับเขากันครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณหมิวนะครับเป็นสวัสดีครับผมเป็น
สวัสดีค่ะ
MD บริษัท Homerun นะครับให้หมิวเล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปของ Homerun เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะก็
ครับ
Homerun นะคะหรือบริษัท Homerun PropTech เนี่ยเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะเราเป็นสตาร์ทอัพน้องใหม่
อืม ครับผม
ในเครือบริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนนะคะซึ่งหลายๆคนก็คุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะคะก็จริงๆเราเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทำเกี่ยวกับตลาดอสังหามือสองแล้วก็ทำเรื่อง
รู้จักกันดี ครับ อืม ครับ
renovate โดยเฉพาะเลยค่ะพี่หิน
อ่าครับผม
ใช่ค่ะซึ่งเรามองว่าจริงๆที่เรามาทำตลาดนี้ค่ะคือเราเห็นว่าเทรนด์ที่ดินในเมืองมันแทบไม่มีแล้วค่ะพี่หินหรือถ้ามีเนี่ยโครงการใหม่ๆมันก็ราคาแพงมากแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ตัวเลือกของลูกค้าเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าทุกคนก็ยังใช้ชีวิตในเมืองอยู่แต่ถ้าให้ไปซื้อคอนโดใหญ่ๆหรือบ้านใหญ่ๆในเมืองเนี่ยราคาเอื้อมไม่ถึงแล้วใช่ค่ะเราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันเป็นแกลบที่เราอยากจะเข้ามา
ครับ ไม่ไหว ไม่ไหวใช่ ครับเดี๋ยวอยากให้หมิวเล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปของ Roommaker กับ Homerun เนี่ยมา collab กันได้ไงนะครับ
ได้เลยค่ะก็คือจริงๆเรามองว่าอย่างที่กล่าวไปว่าเราเห็นเทรนด์ในตลาดแล้วก็ดำเนินการของเรามานะคะแล้วก็มีการสร้างแพลตฟอร์มในการรับซื้อบ้านนำบ้านราคาดีเนี่ยเข้ามา
ครับ
renovate โดยช่างผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วก็ขายต่อเราก็มองว่าจริงๆการที่เราจะเป็นเจ้าเดียวที่จะพยายามพัฒนาตลาดเนี่ยมันก็คงจะทำใช้เวลานานแล้วก็มองว่าจริงๆอ่ะเรามาคุยกับพี่หินเราก็คิดว่ามันก็มี
ครับ ครับ อือหือ
vision คล้ายๆกันแล้วก็มองคล้ายๆกันว่าตลาด
อ่า
renovate เนี่ยมันไปได้ใช่ไหมคะเราก็มองว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่เอาความเชี่ยวชาญของทั้งสองคน
ครับ อ่าฮะ
มารวมกันทำให้พัฒนาตลาดไปอีก
ก็ถือว่ารวมกันแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคเลย
ใช
เวลาเขาแบบมาซื้อบ้านเนี่ยก็ได้ทั้งดีไซน์แล้วก็ได้ทั้งคุณภาพ
่ ใช่
ตั้งแต่การเลือกสรรบ้านการก่อสร้างการไม่ว่ากระทั่งสุดท้ายจบด้วยการดิวซื้อกับแบงค์ได้ดิวที่ดีอะไรเงี้ยฮะก็เรียกได้ว่าครบจบที่เดียวเลยนะครับได้สำหรับที่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
Homerun นะครับผม
ค่ะก็จริงๆเสริมพี่หินนิดนึงก็คือเรามองว่าเนี่ยการ
อืม
collaborate กันนะคะ Homerun X The Room Maker ของเราเนี่ยตอนนี้เราก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เราทำด้วยกันอย่างถ้าใครติดตามกลับไปดู
อ่า ครับ อ่าฮะ
EP เก่าๆก็จะมีวิธีการเลือกบ้านมือสองมา
ใช่
renovate แบบมืออาชีพหรือในตัว
อ่าฮะ
Product เองอย่างวันนี้ Product แรกที่เราทำด้วยกันนะคะก็คือ
ครับผม
Homerun คัดสรรบ้านมาในราคาที่ดีแล้วก็
อืม
Roommaker เป็นคนออกแบบแล้วเราก็ควบคุมงาน
ครับ
renovate ออกมาขายด้วยกัน
พี่ก็กลัวอยู่อย่างเดียวเลยตอนนี้กลัวคลิปเนี้ยเสร็จออกไปปุ๊บเนี่ยคนซื้อไม่ทัน เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้อีกคลิปนึงก็ไม่ทันนะ
ติดจองไปแล้ว
ใช่ติดจองไปแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูแคมเปญดีๆจากทาง Homerun กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้แปลว่าคุณสนใจบ้านหลังนี้งานรีโนเวทจาก Homerun ซึ่งตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยผมอยู่กับคุณบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานจาก Homerun ใช่ไหมครับปกติคุณบาสทำเกี่ยวกับตำแหน่งอะไรนะครับ
ใช่ครับใช่ บาสเป็น Marketing Manager ของ Homerun PropTech ค้รับ
โอ แปลว่าอันนี้ก็ต้องมีแคมเปญพิเศษพิเศษมาฝากเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับวันนี้บาสมีแคมเปญพิเศษมาฝากกับผู้ชม Roommaker
ครับผม
โดยเฉพาะเลยใช่ครับในโอกาสนี้ครับเราเห็นว่าคนที่อยากมีบ้านใหม่แล้วเดิมอ่ะเขายังมีบ้านเดิมอยู่อยากที่จะขยับขยายพื้นที่หรือแบบอยู่คอนโดแล้วแบบต้องการที่จะมี
เยี่ยมเลย
Townhome เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ขยับขยาย
ใช่
หรือว่าขาด budget บางส่วนผมเชื่อว่าหลายคนติดปัญหานี้ก็คือเฮ้ยบ้านเก่าฉันก็มีอยู่จะซื้อบ้านใหม่ก็จะต้องไปหาเสียเวลาในการขายหานายหน้าหาตัวแทนหาอะไรวุ่นวายกว่าจะได้เงินก้อนมา Homerun ทำยังไงได้บ้างครับ
ใช่ครับก็วันนี้เลยเรามีแคมเปญพิเศษครับบ้านเก่าแลกบ้านใหม่กับ Homerun ครับเพียงคนที่อยากที่จะมีบ้านใหม่แบบหลังนี้
ว้าว ครับ
Canvas House หลังนี้ครับแต่ว่ายังมีบ้านเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยสามารถนำบ้านเดิมมาเสนอราคา
ครับ
ให้เราประเมินได้ภายใน 14 วันเราก็จะประเมินราคากลับภายใน 14 วันแล้วเราก็จะรับซื้อเลยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็จะอยากได้บ้านหลังนี้ใช่ไหมก็จ่ายแค่ส่วนต่างเราก็จะได้บ้านหลังนี้ไปเลย
เร็วมาก อ๋อก็เรียกว่าเป็นคล้ายๆคล้ายๆรถยนต์คล้ายๆมือถือผมยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้มีตัวเลือกมากขึ้นแต่อันนี้คือบ้านนะครับก็ได้บริษัทที่เป็นตัวแทนตัวกลางอะไรแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นในการซื้อบ้านในฝันนะครับมีความสวยงามเลยทีเดียวแต่ถ้าสนใจแคมเปญแบบนี้ครับคุณบาสสามารถติดต่อไปได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ อืมครับ ใช่เลยครับ ได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจแคมเปญนะครับสามารถติดต่อได้ที่ homerunproptech.com ได้เลยครับหรือที่จะ add ไลน์ homerun line ได้เลยครับสามารถสอบถามข้อมูลแคมเปญนี้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ครับคอยตอบคำถามเกี่ยวกับแคมเปญนี้ให้อยู่ครับ
เยี่ยมเลยซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับในปีนี้ Roommaker ได้ทำการ collab กับ Homerun นะครับซึ่งก็ได้เกิดผลงานดีๆมามากมายเช่นบ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างมีนักออกแบบดูคลิปอยู่แล้วอยากมาทำเหมือน Roommaker สามารถทำได้ไหมครับ
ได้เลยครับคือด้วยความที่ Homerun นะครับเปิดรับ partner ในหลายรูปแบบทั้งนักออกแบบเองหรือใน partner ในสาขาอื่นๆในเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างออกแบบอย่างเงี้ยครับสามารถเข้ามาลงทะเบียนเป็น partner กับเราได้เลยที่เว็บไซต์
ว้าว
homerunproptech.com ครับก็เข้าไปใน partner หัวข้อ partner ครับแล้วก็ลงทะเบียนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปครับ
ครับ ซึ่งก็จะเพิ่มเขย่าวงการรีโนเวทนะเพราะว่าผมเชื่อว่า Roommaker ก็อาจจะเชี่ยวชาญบางหมวดหมู่ของบ้านแต่ Homerun มีอสังหาริมทรัพย์อีกหลากหลายรูปแบบเต็มเลยนะครับก็นักออกแบบที่สนใจและดูอยู่อยากจะโชว์ผลงานอยากจะสร้างสรรค์ผลงานไปด้วยกันนะครับก็ติดต่อ
ใช่
Homerun มาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณบาสมากนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
หวังว่าจะได้ครบทุกรสทุกมิตินะครับกับใครที่มองหา บ้านมือสองสไตล์
อืม
Townhome
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่
อ่า
มีการันตีมีความน่าเชื่อถือนะครับ
ครับ
และบรรยากาศเนี่ยคือจัดเต็มเลย เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่
ใช่
Roommaker Collaboration กับ
ใช่
Homerun นะครับ
เฟอร์นิเจอร์นี้ได้อย่างที่คุณเห็น
เขาพร้อมขายแล้วเขาอาจจะมีการโพสต์ขายไปแล้วบ้างแล้วนะครับ
อืม
ในสงวนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านต้นๆนะครับ
11 ป่ะ
11 น่าจะประมาณ 11 ล้านนะครับที่ผมชื่นชอบก็คือว่ามีการรับประกันนะ
11 ครับ
ทีมงานเราคลุกคลีกับเขามาหลายเดือนนะครับต้องบอกว่าเนี่ยเป็นอยู่เป็นปีเนี่ยเราก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อืม ครับ อือฮึ
ซึ่งเราก็ได้ความรู้จากเขา turn กลับมาในแง่ของการก่อสร้างเชิงวิศวกรรมอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็เทคโนโลยีเนาะการหาเลือกซื้อบ้านเนี่ยเราก็ได้ความรู้จากเขา
อ่าฮะ ใช่
สำหรับวันนี้นะครับ The Roommaker ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะกดไลค์คลิปนี้ หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ทิ้งไว้แท็กให้เพื่อนดู
อืม ครับ
พิมพ์ไว้ว่าบ้านสวยจัง
อ่า
11 ล้านราคาเป็นยังไงผู้บริหารสวยจังอยากเจออีก
อยากมีนะ อ่าหรืออยากจะโอนเงินเข้ามาที่บัญชีของผม ก็ได้นะครับ
<laughs> นะครับสำหรับวันนี้ Roommaker ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ